สวัสดีครับผมไชโยโชว์พระนะครับวันนี้ก็ มีพระมาโชว์ให้กับเพื่อนพ้องน้องพี่ได้ชมกันอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นพระดีปีลึกของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ วัดบ้านไร่ อำเภอ ด่านขุนทดจังหวัด นครราชสีมานะครับ หลวงพ่อคูณ ปีลึก ออกวัดใหม่พิเรนนะครับ มีอยู่ด้วยกันสองเหรียญ วันนี้ผมเก็บสะสมไว้นานแล้วนะครับ สำหรับ หลวงพ่อคูณปีลึกๆปีหนึ่งเก้านะครับ รุ่น โอ้ รุ่นออกที่วัดท่านนะครับราคาหลักแสนแล้วนะครับหลักหมื่นหลักแสน แต่ก็ยังมี เหรียญรุ่นนี้นะครับปีลึกเหมือนกันนะครับ ราคายังพอจับต้องได้ เพื่อนพ้องน้องพี่คนไหนสนใจอยากจะเก็บเช่าหาไว้บูชาสะสม ก็ยินดีนะครับยินดี แบ่งปันให้มีอยู่สองเหรียญด้วยกัน วัดใหม่พิเรนนั้นอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับเป็น เป็นวัดที่ เจ้าวาดนั้น นิมนต์หลวงพ่อคูณ ไปงานต่างๆอยู่เรื่อยนะครับก็เลยไว้เป็นที่ระลึกนะครับออกเหรียญไว้เป็นที่ระลึก อนุญาตขออนุญาตหลวงพ่อคูณนะครับออกเหรียญรุ่นนี้มา ก็มีที่จำที่จำจำได้นะครับก็มีหลวงพ่อ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีนะครับร่วมปลุกเสกแล้วก็ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ ที่ ที่ได้ยินมานะครับ ก็ มีอยู่ด้วยกันสองเหรียญนะครับไม่แพงนะครับไม่แพงราคาจับต้องได้อย่างที่คิดนะครับ รับประกันความแท้นะครับ ไชโยโชว์พระรับประกันความแท้นะครับไม่แท้ยินดีคืนเงินให้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ เหรียญนี้ เปิดให้บูชานะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับราคา เนื้อสวยๆนะครับเนื้อสวยๆราคา เบาๆนะครับเห็นหนาๆ อืม ครับ เรียกเนื้อทองแดงชุบนิกเกิล กระไหลทองนะครับ เป็น เหรียญนี้บล็อกอมหมากมีหลายบล็อกนะครับมีหลายบล็อก แต่ว่า อันนั้นมัน ต้องให้เซียนเขาดูนะครับ เราดูว่าแท้อย่างเดียวนะครับแท้อย่างเดียว แล้วก็เหรียญอยู่ในกรอบทองไมคอนนะครับ เหรียญนี้ก็ไม่แพงนะครับ พร้อมกรอบทองไมคอนนะครับผม เฉพาะกรอบทองไมคอนนี่ราคาสามร้อยกว่าบาทนะครับราคาสามร้อย ผมเอา เอา หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับสำหรับหลวงพ่อคูณใน กรอบทองไมคอนนะครับกรอบทองวิทยาศาสตร์ องค์นี้นะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับ คุณพ้องน้องพี่ขึ้นคอได้เลยนะครับขึ้นคอได้เลย สำหรับเหรียญนี้ก็ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาทถ้วน ส่งฟรีส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ไม่เสียค่าส่งนะครับไม่ต้องเสียค่าจัดส่ง เดี๋ยวผมไชโยโชว์พระจัดส่งฟรีให้ไปเลยนะครับ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สาม ห้า เก้า สี่ เจ็ด เจ็ดนะครับ รับประกันความแท้นะครับเพื่อนพ้อง น้องพี่ท่านใดนะครับสนใจนะครับ เหรียญในกรอบทองไมคอนวิทยาศาสตร์นี้ เปิดแบ่งปันไปที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับพร้อมกรอบ สำหรับองค์นี้นะครับไม่ได้เลี่ยมนะครับ สวยงามนะครับสวยงาม หนึ่งพัน บาทถ้วนนะครับ หนึ่งพัน บาทพร้อมส่งนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ รับประกันความแท้แน่นอนนะครับ ของแท้น้อยแน่นอนพระดีปีลึกของหลวงพ่อคูณนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับ ศูนย์ เก้า สอง เก้า สาม ห้า เก้า สี่ เจ็ด เจ็ด นะครับไชโยโชว์พระนะครับ เพื่อนพ้องน้องพี่ท่านใดสนใจนะครับ โทรติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับช้าหมดอดนะครับผมมีจำนวนจำกัดขอบคุณมากครับ